สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงนะครับสำหรับ 5 คู่ในวันนี้นะครับก็มีไทยลีก 1 คู่ลีกรองในยุโรป 2 คู่ แล้วก็เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ 2 คู่นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ วิเคราะห์บอลวันศุกร์ที่ 28 มกราคม พศ 2565 นะครับสำหรับคู่แรกนะครับเป็นศึกไทยลีก T1 นะครับก็เป็นคู่ระหว่างจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเจอกับช้างศึกยุทธหัตถีสุพรรณบุรี FC นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามอบจ.ขอนแก่นเตะกันในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 11 ครับแข่งไปแล้ว 18 นัดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 9 เกม ยิงได้ 15 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 21 คะแนนครับส่วนสุพรรณบุรี FC นะครับอยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไปแล้ว 16 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 18 เสียไป 23 ประตูมีอยู่ 16 คะแนนครับเรามาดู head to head กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับทั้ง 2 ทีมเคยเจอกันเพียงแค่ 1 นัด ซึ่งนัดแรกนะครับก็เป็นขอนแก่นยูไนเต็ดเอาชนะสุพรรณบุรีไปในศึกไทยลีกฤดูกาลนี้ในเลกแรกนะครับเอาชนะด้วยสกอร์ 4-2 ครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของขอนแก่นยูไนเต็ดเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ขอนแก่นบุกไปแพ้ให้กับชลบุรี FC ด้วยสกอร์ 2-0 ครับส่วนสุพรรณบุรี FC นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่สุพรรณบุรีนะครับบุกไปเอาชนะเชียงใหม่ยูไนเต็ดมาได้ 3-2 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีโรเมลูคาเบล อิบสันเมโล โจชัวกอเมล ปานเดชาเงินประเสริฐ วรนาถทองเครือ และจักริดพลพลนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะได้เห็นผู้เล่นสำรองของขอนแก่นยูไนเต็ดหลายคนนะครับคาดว่าน่าจะถูกส่ง ลงมาเล่นในเกมวันนี้นะครับโดยวันนี้ขอนแก่นยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นยศพลเทียงตา แนวรับ 3 คนนะครับก็จะมีเอเลฟวิเอล่าณรงค์ฤทธิ์บุญสุขแล้วก็อดิศักดิ์ซอสูงเนินนะครับตรงกลาง 5 คนนะครับก็จะมีพลากรวอกลางกฤษดาเหมวิพัฒน์สันติธรลัทธิลมอภิสรภูมิชาติ แล้วก็กิตพรมบุญสารนะครับแล้วก็หน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้ยาซีปินโตจับคู่กับธนพลสีทองนะครับส่วนความพร้อมของฝั่งทีมเยือนสุพรรณบุรี FC นะครับวันนี้ที่แน่ๆจะไม่มีชื่อของสันติภาพลาดนิยมกองกลางตัวเก่งที่ติดโทษแบนนะครับจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้านอกนั้นขุมกำลังตัวหลักก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยวันนี้นะครับสุพรรณบุรี FC จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นพาทริกเดโดแนวรับ 4 คนนะครับก็จะมีธนเศรษฐ์สุจริตณัฐพลมาลาพันธ์จุงฮานซอลแล้วก็พลเอกมณีกรนะครับตรงกลาง 2 คนก็จะมีกิติศักดิ์โฮชิน จับคู่กับธนพงศ์บุญทัพนะครับแล้วก็ 3 ตัวรุกนะครับก็จะมีวิลเลียมเอลิเก้ลอสมี่คาลาบูเอแล้วก็จักริดเวทพิลมนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับก็จะมีดานิโลอัลเวสนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีอันดับตารางคะแนนเนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าฟอร์มการเล่นเนี่ยก็แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับทีมเจ้าบ้านนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับจาก 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมโดยที่ 3 เกมหลังสุดนะครับขอนแก่นยูไนเต็ดไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยนะฮะส่วนสุพรรณบุรี FC นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็เสมอไป 1 เกมนะครับและถ้านับย้อนกลับไปนะครับสุพรรณบุรี FC ไม่แพ้ใครมาแล้ว 6 นัดติดต่อกันนะครับนั่นบ่งบอกถึงคุณภาพทีมของสุพรรณบุรี FC ในชั่วโมงนี้ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ขอนแก่นยูไนเต็ดต่ออยู่ที่ปปนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับสุพรรณบุรี FC ที่มีขุมกำลังตัวหลักค่อนข้างจะ full team แล้วก็ฟอร์มการเล่นผลงานการเล่นในทุกรายการดูดีเป็นอย่างมากเกมวันนี้ผมเชื่อว่าสุพรรณบุรี FC จะไม่แพ้ออกไปนะครับและอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนะครับก็เป็นนักเตะต่างชาติของทั้ง2ทีมนะครับซึ่งนักเตะต่างชาติอย่างที่รู้กันนะครับจะสร้างความแตกต่างในไทยลีกซึ่งสุพรรณบุรี FC ในฤดูกาลนี้ก็มีดีตรงนักเตะต่างชาตินะครับฉะนั้นเกมวันนี้ผมขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างสุพรรณบุรี FC ลุ้นเฉือนชนะฟันธง มากันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นคู่ระหว่างฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เจอกับสโต๊กซิตี้นะครับ คู่นี้เป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ จะเตะกันในเวลาตี 2:45 นะครับ เตะกันที่สนามจอห์นสมิธสเตเดียมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับฮัดเดอร์สฟิลด์อยู่อันดับที่ 6 ครับ แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 12 เสมอ 8 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 37 เสียไป 33 ประตูมีอยู่ 44 คะแนนครับส่วนสโต๊กซิตี้นะครับอยู่อันดับที่ 11 ครับแข่งไปแล้ว 27 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ไป 11 เกมยิงได้ 32 เสียไป 29 ประตูมีอยู่ 38 คะแนนครับ เรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 8 นัดหลังสุดนะครับ เป็นฝั่งฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เอาชนะได้ 1 ครั้ง เสมอกันไป 2 ครั้งแล้วก็เป็นสโต๊กครับเอาชนะได้ 5 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่ฮัดเดอร์สฟิลด์บุกไปเอาชนะเรดดิ้งมาได้ 4-3 ครับ ส่วนสโต๊กซิตี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 6 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่สโต๊กบุกไปแพ้ให้กับช้างกระทืบโลงโคเวนทรีซิตี้ไป 1-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 3 รายก็จะเป็นโรแลนโดแอรอน อเล็กซ์กวาเดโก แล้วก็เลวิคอวิลนะครับ โดยที่คาร์ลอสกอเบยานนะครับกุนซือของทีมคาดว่าจะวางระบบ 3-4-2-1 นะครับ playmaker 2 ตัวนะครับ วันนี้จะใช้จอร์จโคโลมาเล่นคู่กับดานิเอลชินานี่นะครับ แล้วก็หน้าเป้าวันนี้จะวางแดนนี่วอร์ดที่ลงเล่นในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 25 นัดกดไปแล้ว 10 ประตูลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งสโต๊กซิตี้ภายใต้การคุมทีมของไมเคิลโอนิลนะครับ รายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 5 รายก็จะประกอบไปด้วยแฮร์รี่ชอตตาโรมันซอเยอร์ อับดูลาซิมาโทมัสเอ็ดเวิร์ด แล้วก็โยเซฟเบอร์ซิกนะครับ แล้วก็ 1 รายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นจอร์แดนทอมสันนะครับ โดยวันนี้นะครับสโต๊กซิตี้จะมาในระบบ 3-5-2 นะครับ โดยจะมีโจอาเลนนะครับเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลาง แล้วก็คู่หน้าวันนี้จะใช้ดีมากิโอไลท์ฟิลิปจับคู่กับไทลิสแคมเบลลงล่าตะข่ายร่วมกันนะครับ คู่นี้เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เจ้าบ้านอยู่โซนหัวตารางนะครับ อยู่อันดับที่ 6 เนี่ย ฟอร์ม 5 นัดหลังสุด เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอไป 2 เกมนะครับ โดยที่ 9 เกมหลังสุดฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไม่เคยแพ้ให้ใครเลยในตลอด 9 เกมหลังสุดนี้นะครับ ส่วนช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ ก็เป็นการชนะไป 2 เกม แล้วก็แพ้ไป 3 เกม โดยที่สโต๊กซิตี้นะครับ 2 เกมล่าสุดเป็นการแพ้มา 2 เกมรวดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับ สถิติที่น่าสนใจอีก 1 ตัวนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มการเล่นในบ้านของฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับ ในฤดูกาลนี้ลงเล่นในบ้านตัวเองไปแล้ว 13 นัดเนี่ยชนะไปได้ 7 เสมอ 3 แพ้ไป 3 เกม เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านก็แข็งแกร่งเอาเรื่องอยู่นะครับ ส่วนสโต๊กนะครับการเล่นไปทีมเยือนชนะไป 3 เสมอ 2 แล้วก็แพ้จากเกมเยือนไปถึง 6 เกมนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นไปทีมเยือนก็ไม่ถึงกับดีมากนะครับ ซึ่งสโต๊กซิตี้เองนะครับการแพ้มา 2 นัดติดต่อกันก็จะส่งผลกระทบภายในทีมโดยตรงเลยนะครับ โดย 5 เกมหลังสุดนะครับสโต๊กก็โดนยิงไปแล้วถึง 8 ลูกเลยทีเดียวนะครับสวนทางกับฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับที่ตลอด 7 เกมหลังสุดกดไปแล้ว 14 ประตู แล้วก็ต้องบอกว่าในชั่วโมงนี้ศูนย์หน้าตัวเก่งของทีมอย่างแดนนี่วอร์ดฟอร์มกำลังเข้าฝักเลยทีเดียวนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้เจ้าบ้านที่มีฟอร์มค่อนข้างจะดูดี แข็งแกร่งเมื่อเล่นในบ้าน แล้วก็มีเกมรุกที่ค่อนข้างจะเฉียบคม ผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์จะไม่แพ้คาบ้านอย่างแน่นอน ขี้เหร่สุดจะทำได้เพียงแค่เสมอนะครับฉะนั้นเกมวันนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เฉือนชนะฟันธง มากันที่คู่ที่ 3 นะครับ คู่นี้เป็นศึกเฟรนช์คัพนะครับ เป็นคู่ระหว่างน็องต์ครับเจอกับแบท คู่นี้จะเตะกันที่สนามสตาร์ดเดอราโบชัวนะครับ เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูผลงานบนตารางคะแนนในศึกลีกเอิงกันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านนะครับน็องต์อยู่อันดับที่ 9 ครับ แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 30 เสียไป 27 ประตูมีอยู่ 32 คะแนนครับ ส่วนแบทนะครับอยู่อันดับที่ 13 นะครับ แข่งไปแล้ว 22 นัดชนะ 7 เสมอ 7 แพ้ไป 8 เกมยิงได้ 28 เสียไป 33 ประตูมีอยู่ 28 คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด น็องต์ครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอกัน 1 แล้วก็เป็นแบดครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้ ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ไลน์ @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR code นะครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ VVIP กันได้ครับ มากันที่คู่ที่ 4 นะครับ เป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างโคลัมเบียครับเจอกับเปรูนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเมโทรโปลิตาโนโรเบโตเมเรนเดสนะครับ เตะกันในเวลาตี 4ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อยครับเจ้าบ้านครับโคลัมเบียนะครับอยู่อันดับที่ 4 ครับ แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 16 เสียไป 17 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนนะครับเปรูนะครับอยู่อันดับที่ 5 ครับแข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 7 เกมยิงได้ 15 เสียไป 20 ประตูมีอยู่ 17 คะแนนเท่ากันครับ เรามาดู head to head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด โคลอมเบียครับเก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอไป 4 แล้วก็เป็นฝั่งเปรูครับ ชนะไปได้ 1 เกมครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ โคลัมเบียเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอไป 6 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่โคลัมเบียเปิดบ้านเอาชนะฮอนดูรัสในศึกฟุตบอลกระชับมิตรไปได้ 2-1 ครับ ส่วนเปรูนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เปรูเปิดบ้านเอาชนะจาเมกาไปด้วยสกอร์ 3-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ โคลัมเบียนะครับภายใต้การคุมทีมของไรนันโด ลูเอตานะครับ ความพร้อมในวันนี้นะครับจะไม่มีศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างหลุยมูเรียกองหน้าจากอาตาลันตานะครับในวันนี้มีอาการบาดเจ็บแล้วก็หมดสิทธิ์ลงสนามอย่างแน่นอน แล้วก็ 2 รายที่มีปัญหาด้านโควิด -19 ก็จะมีเซบาสเตียนโกเมสกับเจฟเฟอร์สันเลมา 2 ขุมกำลังตัวหลักของทีมก็ไม่มีชื่อลงช่วยทีมวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยวันนี้นะครับโคลัมเบียจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกนะครับก็จะมีฮวนกัวดาโดฮาเมสโรดริเกสแล้วก็ลุยดิอาสนะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้จะวางศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างลาดาเมลฟาเกาลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับเปรูภายใต้การคุมทีมของริคาโดกาเลกานะครับสภาพความพร้อมในวันนี้ก็จะมีข่าวดีก็ตรงที่จะได้มิเกลทาเลโกแบ็กซ้ายตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่ขุมกำลังตัวหลักของเปรูในวันนี้อยู่กันครบเรียกได้ว่า full team เลยนะครับโดยวันนี้นะครับเปรูจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับแนวรุก 3 คนนะครับก็จะมีคริสเตียนกูเอวาเซกิโอเปนยาแล้วก็อันเดียการิโยนะครับโดยที่หน้าเป้านะครับจะวางจาลูก้าลาปาดูล่าลงล่าตาข่ายในวันนี้ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับทั้ง2ทีมนี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง2ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนใกล้เคียงและสูสีกันเป็นอย่างมากเนื่องจากมี17คะแนนเท่ากันจากการแข่งกันไป14นัดฟอร์มการเล่นโดยรวมนะครับโคลอมเบีย5เกมหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้1นัดเสมอ3แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับส่วนเปรูนะครับจาก5เกมหลังสุดนะครับชนะไป3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมนะครับผลงานและฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับเรียกได้ว่าเจ้าบ้านอย่างโคลอมเบียช่วงหลังนี้ฟอร์มค่อนข้างจะย่ำแย่เลยทีเดียวไม่ชนะใครมาแล้ว5เกมติดในเกมที่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับแล้วเกมรุกของโคลัมเบียเองก็ยังฝืดสนิทนะครับจาก5เกมหลังสุดโคลัมเบียยิงประตูใครไม่ได้เลยในเกมอย่างเป็นทางการนะครับและที่สำคัญนะครับกองหน้าตัวหลักอย่างลุยมูเรียลวันนี้ไม่มีชื่ออีกด้วยทำให้วันนี้ขุมกำลังของฝั่งโคลอมเบียค่อนข้างจะมีปัญหาส่วนฝั่งทีมเยือนอย่างเปรูนะครับฟอร์มดีวันดีคืนนะครับ5เกมหลังสุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับโดยที่4เกมหลังสุดเปรูไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับซึ่งทั้ง2ทีมนะครับการเจอกันวันนี้ก็เป็นการตัดแต้มกันไปในตัวแย่งคะแนนเพื่อที่จะรักษาพื้นที่บนตารางคะแนนถ้าใครชนะในเกมวันนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะแซงอีกฝ่ายขึ้นไปอยู่อันดับที่ดีกว่านะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่โคลัมเบียต่ออยู่ที่1ลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้นะครับถึงแม้สถิติของเปรูที่เจอกับโคลัมเบียจะไม่ค่อยดีแต่ฟอร์มการเล่นปัจจุบันเปรูมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีขึ้นแล้วก็นิ่งเป็นอย่างมากนะครับอีกทั้งเจ้าบ้านยังขาดตัวหลักอยู่หลายตัวนะครับทำให้ในเกมวันนี้เปรูดูดีกว่านะครับคู่นี้นะครับจากเรทราคา1ลูกนะครับผมเชื่อว่าในเกมวันนี้ทีมชาติเปรูวันนี้ จะมายันได้ฟันธง มากันที่คู่ที่5นะครับยังอยู่กันที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างทีมนางงามครับเวเนซุเอลาเจอกับทีมจากแดนที่ราบสูงโบลิเวียนะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตี 5นะครับเตะกันที่สนามเอสตาดิโอลาเฟลออกุสตินโทวานะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเวเนซุเอลาอยู่อันดับที่10 รั้งบ๊วยของตารางแข่งไปแล้ว14นัดชนะ2เสมอ1แพ้ไป11เกม ยิงได้ 9 เสียไป 25 ประตูมีอยู่ 7 คะแนนครับ ส่วนโบลิเวียนะครับอยู่อันดับที่ 8 ครับ แข่งไปแล้ว 14 นัดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 7 เกม ยิงได้ 20 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 15 คะแนนครับ เรามาดู head to head กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เคยเจอกันนะครับ นับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุด เวเนซุเอลาเอาชนะไปได้ 5 ครั้งเสมอกันไป 2 ครั้งก็เป็นโบลิเวียครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของเวเนซุเอลาเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 8 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่เวเนซุเอลาแพ้กับเปรูไป 2-1 ครับ ส่วนโบลิเวียนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 5 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่โบลิเวียเปิดบ้านเอาชนะตรินิแดดแอนโตเบโกไปด้วยสกอร์ 5-0 ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านนะครับเวเนซุเอลาภายใต้การคุมทีมของโคเซ่เปเกมันนะครับ สภาพความพร้อมในวันนี้ก็เรียกได้ว่าวันนี้เวเนซุเอลาค่อนข้างจะ full team นะครับ โดยเปเกมันวันนี้คาดว่าจะวางระบบ 4-4-1-1 นะครับ หน้าต่ำวันนี้จะใช้หลุยส์กอนซาเลสนะครับ แล้วก็หน้าเป้านะครับก็จะใช้โซโลมอนลอนดอนศูนย์หน้าตัวเก่งประจำทีมนะครับที่ลงเล่นไปแล้ว 82 นัดกดไปให้ทีมชาติได้ถึง 31 ประตูนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนโบลิเวียนะครับภายใต้การคุมทีมของเกซ่าฟาริอาร์ตนะครับความพร้อมในวันนี้นะครับทีมเยือนอย่างโบลิเวียก็อยู่ในสภาพที่ full team คาดว่าโบลิเวียจะมาในระบบ 3-4-3 นะครับ 3 ประสานในแดนหน้าวันนี้จะใช้ควนอาเก้ บิกตอร์อาเบโก แล้วก็มาเซโลโมเรโนนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เจ้าบ้านเวเนซุเอลาอยู่อันดับที่ 10 นะครับ ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป 1 เกม นอกนั้นแพ้ไป 4 เกมเลยนะครับ ส่วนโบลิเวียนะครับ 5 เกมหลังสุดเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด แล้วก็แพ้ไป 1 เกมนะครับ เรียกได้ว่าฟอร์มของทีมเยือนมีฟอร์มที่ดีเป็นอย่างมากนะครับ สวนทางกับเจ้าบ้านอย่างเวเนซุเอลาที่แพ้ไปถึง 4 เกม และถ้านับทั้งหมด 14 นัดนะครับ เวเนซุเอลาชนะไปได้แค่ 2 นัดเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าผลงานของเวเนซุเอลาในการคัดบอลโลกหนนี้ไม่ดีเลยนะครับ ส่วนโบลิเวียนะครับ ปกติแล้วเรามักจะได้ยินว่าโบลิเวียจะแข็งแกร่งเสมอเมื่อยามที่ได้เล่นในบ้าน แต่โบลิเวียในชุดใหม่ชุดนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าทั้งเกมเหย้าและเกมเยือนนะครับมีความแข็งแกร่งพอๆกันถึงแม้จะสู้พวกบิ๊กทีมอย่างบราซิลกับอาร์เจนไม่ได้ แต่ว่าทีมระดับเอลซัลวาดอร์ ปารากวัยหรือแม้กระทั่งอุรุกวัยนะครับโบลิเวียก็เอาชนะมาแล้ว ฉะนั้นเกมวันนี้นะครับโบลิเวียจึงมีโอกาสที่ดีมากจากการคว้า 3 แต้มในวันนี้นะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านเวเนซุเอลาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ทีมเยือนอย่างโบลิเวียที่มีขุมกำลังและความพร้อมของทีมค่อนข้างจะดูดีและฟอร์มการเล่นในชั่วโมงนี้ดูดีเป็นอย่างมาก เกมนี้ผมเชื่อว่าทีมเยือนอย่างโบลิเวียน่าจะไม่แพ้ออกไป จากเรทราคานี้นะครับเวเนซุเอลาเจ้าบ้านที่หมดหวังที่จะผ่านเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายแล้ว เกมวันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เวเนซุเอลามาเตะให้ครบโปรแกรมตามฟีฟ่าเดย์ ฉะนั้นครับจากเรทราคานี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โบลิเวีย มีลุ้นเซอร์ไพรส์เฉือนชนะฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ ผมจะสรุปสั้นๆ อีกหนึ่งรอบนะครับ คู่แรกครับเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดเจอกับสุพรรณบุรี FC คู่นี้ผมเลือกลองไปที่สุพรรณ คู่ที่ 2 ครับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เจอกับสโต๊กคู่นี้ผมวางไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ราคาเสมอ คู่ที่ 3 ครับเป็นคู่ระหว่างน้องกับแบทนะครับคู่นี้เป็นเฟนครับก็เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับคู่ที่ 4 ครับโคลัมเบียกับเปรูคู่นี้ผมลองไปที่เปรู1ลูกคู่ที่ 5 ครับเวเนซุเอลากับโบลิเวีย คู่นี้ผมเลือกลองไปที่โบลิเวียราคาครึ่งลูก กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้าน ก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ Line นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVIP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่าน ถ้าหากว่าชอบก็จัดไป ถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ